ต่อไปครับดูซิว่าจะได้สิทธิ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับหยุดโอ้โห1เพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่สำหรับสายผู้หญิงห้ามพลาดเลยนะครับในราคา1เพชรเท่านั้นนะครับเพชรนะครับผมแต่ถ้าน้องๆเอ้าดูไว้นะครับนี่จะเป็นอุทาหรณ์นะครับทุกคนสำหรับคู่หูสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับหรือตัวนี้เลยนะครับสำหรับคู่หูสัตว์เลี้ยงเยตินั่นเองนะครับน้องๆชอบท่าไหนบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับว่าจะมีในส่วนของการอัปเดต patch ใหม่นะ เอาเลยครับผมก่อนอื่นต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีชาวกันและหน้า Free Fire ที่เคารพรักท่านด้วยนะครับผมรับช่อง 1998 เสดเยเกมมาฟักเกอร์กับพี่แนคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนของกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับที่เข้ามาในส่วนของเซิร์ฟประเทศไทยกันด้วยที่เกี่ยวกับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับหรือว่า Fire Pass สิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองในราคา1เพชรนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนของคู่หูสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูถึงความน่ารักนะครับว่าจะน่ารักขนาดไหนนะครับแล้วก็ความสามารถพิเศษจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันแต่ก่อนอื่นนะครับผมน้องๆคนไหนนะครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมใหม่กันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับนี่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมตัวนี้เลยวันเพ็ญเดือน12นะครับผมเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็หน้าตาคล้ายๆกับกิจกรรมที่เคยเข้ามาแล้วนะครับผมในส่วนหน้าตาราง lucky ตัวนี้นะครับสำหรับหน้าตาราง lucky ตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับจะลดสูงสุดนะครับก็คือ ทั้งร้านนะครับหมดนี่คือ1เพชรเท่านั้นนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่ลดสูงสุดนะครับ 85% นะครับ 80% 75% 65% 60 55 50% นั่นเองนะครับสำหรับของรางวัลมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับในส่วนของชิ้นแรกนะครับจะเป็นในส่วนของแพ็คBooyah Day 2021 ของตัวผู้หญิงตัวนี้เลยนะครับที่ได้รับนะครับที่จะเข้ามาในส่วนของกิจกรรมนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับท่าทางด้วยนะครับผมเป็นเกี่ยวกับท่าเต้นกับคู่หูสัตว์เลี้ยงนะครับและที่สำคัญจะมีในส่วนของนี่ด้วยนะครับผมสำหรับเซตหน่วยรบแห่งดวงดาวนะครับผมนี่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับยังมีนี่เลยอย่างที่พี่ได้บอกไปนะครับจะเป็นในส่วนของบัตรอภิสิทธิ์สิทธิ์ขั้นสูงนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันแล้วน้องๆหลายคนถามเข้ามาว่าพี่ถ้าผมซื้อเก็บเนี่ยมันเก็บได้ไหมในคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับผมเนาะเพราะว่าพี่ได้ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงไว้ละเดี๋ยวเราจะลองทำกันละกันนะครับผมเนาะในส่วนของตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยครั้งแรกมันเขียนว่าฟรีนะครับกดไปเลยนะครับมาดูกันครับว่าพี่จะได้เท่าไหร่นะครับผมมาหยุดโอ้โห 50% นะครับผมเนาะไหนๆก็ได้ 50% นะครับเราจะเลือกของที่มันแบบ ถูกที่สุดละกันนะครับผมรู้สึกว่ามันเลื่อนได้หรือเปล่ามันน่าจะเลื่อนไม่ได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองเลือกของที่ถูกที่สุดนะครับน่าจะเป็นในส่วนของเอาเป็น AK ลายมังกรแล้วกัน250นะครับผมเนาะซื้อไปนะครับผมนี่โอเคกดเปิดไปครับเรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวเอาไปอัพปืนนะครับผม เท่ๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนปะกดต่อครับครั้งที่2นะครับผมดูซิว่า1เพชรจะออกหรือไม่ออกนะครับหยุดหยุดโอ้โห 65% แล้วนะครับทุกคนมาได้ต่อครับสำหรับ 65% นะครับผมเดี๋ยวพี่จะเลือกในส่วนของอัปเดตปืนแล้วกันนะครับผมมากดเปิดไปครับ ได้มาเยอะอยู่นะครับผมนี่อันนี้จะเป็นในส่วนของ XM8 นะครับผมเนาะหรือว่าปืนประทูอย่างที่น้องๆหลายคนรู้จักนั่นเองนะครับต่อไปครับดูซิว่าจะได้10กี่เปอร์เซ็นต์นะครับหยุดโอ้โห1เพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่เห็นไหมครั้งที่3ได้เลยนะครับสำหรับ1เพชรนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการกดซื้อไปเลยนะครับสำหรับเซต Booyah Day นะครับ กดซื้อไปครับทุกคนโอเคกดซื้อไปโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับผมนี่สำหรับสายผู้หญิงห้ามพลาดเลยนะครับในราคา1เพชรเท่านั้นนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะโคตรเฟี้ยวเลยนะครับทุกคนโอเคกดตกลงไปครับนี่พี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกดเปิดไปนี่เท่ๆแบบนี้เลยอ๋อต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับผมว่าเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ต่อนะครับ 85% นะครับทุกคน 85% เดี๋ยวพี่จะซื้อในส่วนของ Diamond Royal เก็บไว้นะครับผมนี่โอเคต่อครับกดไปครับดูซิว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับต่อไปโอ้โห 60% ว่ะทุกคน 60% นะครับแล้วก็ข้างล่างสามารถกด refresh ได้ด้วยนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยนะครับกด refresh ไปหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ เลือกซื้อได้เลยนะครับอันนี้พี่ก็จะซื้อ240เพชรละกันโอเคกดต่อไปครับดูซิว่ามันจะออกอะไรนะครับ 75% นะครับผมในส่วนของนี้มีลูกซองดีแท็กด้วยนะครับทุกคนมีลูกซองดีแท็กด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะกดซื้อไปครับ150นะครับสำหรับลูกซองดีแท็กนะครับผมกดตกลงไปวู้ไม่ได้ถาวรเลยทุกคนกดไปอีกหนึ่งครั้งครับ 80% สิโอ้โห 55% นะครับผมได้มาในส่วนของ 55% ต่อไป refresh ครั้งละ10เพชรนะครับผมไม่เป็นไรกด refresh ไปนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะกด refresh ต่อนะครับผม <laughs> กด refresh อีก10เพชรนะครับมีของที่เราอยากได้หรือเปล่าเอ่ยดืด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 ไม่มีเลยทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงละกัน135เพชรนะครับต่อไป80นะครับผมนี่ 80% เลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองซื้อในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงให้ดูนะครับผมหลังจากที่พี่ได้มีสิทธิ์ขั้นสูงแล้วนะกดซื้อไปนะครับราคา90เพชรนะครับผมแต่ถ้าน้องๆเอ้าดูไว้นะครับนี่จะเป็นอุทาหรณ์นะครับทุกคนก็คือถ้าน้องๆนะครับอัปเดตในส่วนของไฟล์พาสสิทธิ์ขั้นสูงมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับแนะนำอย่าไปซื้อนะครับเพราะว่ามันสามารถใช้ได้เฉพาะสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะซื้อเก็บได้นั่นเองนะครับจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของคูปองแลกเปลี่ยนของนั่นเองนะครับระวังไว้นะครับเดี๋ยวน้องๆจะกินแห้วอย่างพี่นั่นเองนะครับผมนี่ก็มาจัดให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมส่วนของรางวัลเนี่ยมันจะจัดส่งเข้าห้องแต่งตัวเลยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของ top up นะครับสำหรับกระเป๋าปีกนะครับ Booyah สุดเท่นะครับผมนี่สำหรับใครที่อยากได้กระเป๋าปีกที่เท่แบบนี้นะครับสำหรับของรางวัลสะสมนะครับสามารถเติมเพชรได้เลยสำหรับ top up 99 เพชรเท่านั้นนะครับกิจกรรมเขาจะหมดในวันนี้นะครับเหลือเวลาอีกแค่ประมาณ 14 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับน้องๆก็อย่าลืมไปจัดกันได้เลยนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของคู่หูสัตว์เลี้ยงใหม่ที่จะเข้ามาในส่วนของเซิร์ฟประเทศไทยกันดีกว่านะครับสำหรับในส่วนตอนนี้นะครับประเทศไทยอาจจะยังไม่เข้ามานะครับแต่ในส่วนของเซิร์ฟต่างประเทศก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคู่หูสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ สำหรับคู่หูสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับหรือตัวนี้เลยนะครับสำหรับคู่หูสัตว์เลี้ยงเยตินั่นเองนะครับสำหรับความสามารถพิเศษนะครับเดี๋ยวเราพูดถึงกันที่หลังนะครับพูดถึงความสวยงามก่อนสำหรับตัวนี้นะครับเหมือนแบบมนุษย์หิมะนั่นเองนะครับผมเนาะนี่เท่ๆแบบนี้เลยมีขนปกคลุมสีขาวนะครับผมมีเขาด้วยนะครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยง เยตินั่นเองนะครับสำหรับความสามารถพิเศษตัวนี้นะครับก็คือ ลดแรงระเบิดนั่นเองนะครับผม 30% นะครับผมเนาะรอระเบิดนะปกติสมมุติว่าจะเข้า damage เราประมาณ100นะครับผมตัวนี้ก็จะลดให้เราไปถึง 30% ก็เหลือแค่ประมาณ70เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ สำหรับ cooldown จะอยู่ที่ประมาณ90วินะครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงเยติตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็คือความสามารถพิเศษอย่างที่บอกไปนะครับลดแรงระเบิดนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับใครที่สายเข้าชาร์จนะครับแล้วก็กลัวระเบิดนะครับผมบอกเลยว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะมากเลยนะครับผมมีใครชอบสัตว์เลี้ยงตัวนี้บ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมเนาะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับผมในส่วนนี้นะสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะมีในส่วนของการอัปเดตในส่วนของการอัปเดตท่าทางใหม่ด้วยนะครับผมในส่วนของท่าทางใหม่ที่เข้ามาเป็นท่าทางตัวนี้เลยเป่ายิงฉุบนั่นเองนะครับผมนี่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมเนาะน้องๆชอบท่าไหนบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับก็จะมีในส่วนของการอัปเดต patch ใหม่นะก็จะมีในส่วนของท่าทางด้วยนะครับอีกท่าหนึ่งนะครับเป็นท่าใจสลายนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็2ท่าแล้วนะครับผมเนาะแล้วสำหรับท่าที่3นะครับวันนี้ก็มีมาให้ดูทั้งหมด3ท่าด้วยกันนะครับเนาะสำหรับท่าที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของท่านี้เลยนะครับนี่เป็นท่าแบบหมัดชาร์จอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนี่มัสอ๋อเป็นไงค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมสำหรับ3ท่าทางนี้มีใครชอบท่าไหนมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับท่าที่1ท่าที่2ท่าที่3นั่นเองนะครับผมเนาะเอาเลยครับผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้ของพี่นะครับผมก็คงน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะเราก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมถ้าน้องๆอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้พี่ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเจอกัน EP หน้านะครับบ๊ายบาย